อมยิ้มวันนี้เสนอ ยิ่งเช็ดยิ่งเลอะ อดได้รอได้ภาค2แก้วติดถาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
อมยิ้ม
ยิ้มนะครับเวลาสนุกของครอบครัวมาแล้วครับ
เย้และแน่นอนนะคะว่าเรามีแบบทดสอบน่ารักน่ารักจากอมยิ้มนะคะ
ฮะ
เพื่อไปทดสอบพฤติกรรมของน้องๆ แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันค่ะ
จะได้สังเกตดูด้วยนะครับว่าพัฒนาการเขาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีความสนุกสนาน
อ่าฮะ
อมยิ้มขำๆกันได้ทั้งครึ่งชั่วโมงอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วแต่ที่สำคัญนะคะ มาดูบททดสอบแรกของเรากันเลยดีกว่าบททดสอบนี้ให้ชื่อว่ายิ่งเช็ดยิ่งเลอะ
ครับ ใช่แล้วครับเป็นความสามารถของเด็กๆนะครับที่จะต้องรู้ว่าเช็ดแล้วมันต้องสะอาดสิแต่เช็ดแล้วมันเลอะยิ่งเลอะก็ยิ่งเช็ดยิ่งเช็ดก็ยิ่งเลอะ
อ่าฮะ ยิ่งเช็ดก็ยิ่งเลอะ
มันจะจบยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิคะถ้าอย่างนั้นไปดูเลย
ไปดู
บททดสอบนี้ครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาครับแหมที่เกิดจากความเลอะเทอะบนกระจกไม่รู้ใครมือบอนมาเขียนอะไรก็ไม่รู้ครับแหมเด็กๆนั้นต้องมาทำการเช็ดครับเพราะคุณครูขอความช่วยเหลือนี่ครับรอยเปื้อนที่เราว่าไว้โอ้โหด้วยครับ และนี่คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ให้มีหนังสือพิมพ์นี่ครับผ้าครับและก็ฟองน้ำเจ้าปัญหานี้ครับ ฟองน้ำเจ้าปัญหาเกิดจากนี่ครับเราจะฉีดสีเข้าไปในฟองน้ำครับโอ้โหถ้าใช้เจ้านี่เช็ดครับมันจะยิ่งเช็ดและยิ่งเลอะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเด็กๆจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
ใครมาทำอะไรเปิดไว้เนี่ยหนูช่วยเช็ดให้ครูหน่อยได้ปะ
คุณครูไหว้วานแล้วครับ จำมั่มเลยครับน้องคนนี้ครับ มีถุงมือครับแล้วก็ผ้ากันเปื้อนครับ สนุกนี่ครับโอ้โหดูแววแล้วครับ โอ้โหเช็ดแล้วครับเหมือนจะออกแล้วครับคุณผู้ชมเอา ครับหลุดมือครับ <laughs> หลุดมือแล้วครับ รอยก็ไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมปกติเช็ดก็คงจะหมดนะครับแต่อุปกรณ์ของเราดีครับแหมดันฉีดสีเข้าไปและนี่ครับตัวช่วยครับ ดูสิครับว่าเด็กๆจะเปลี่ยนไหมครับมาใช้เป็นพวกอุปกรณ์ตัวอื่น ยิ่งไปชุบน้ำครับก็ยิ่งเลอะครับ ไปแล้วครับ งงครับเริ่มงงครับเอ๊ะทำไมมันซึมออกมาเยอะครับเอาแล้วครับ เช็ดไปนานก็ยังไม่หายครับนี่ครับจนมีคนเดินผ่านมาครับคุณครูผ่านมา เพื่อนๆรุ่นพี่ผ่านมา แล้วยังไงครับ แล้วก็หายไปกันหมดเลยครับเอาทิ้งงานครับโอ้โห
โหเช็ดไม่ได้
เอา
โหเช็ดไม่ได้
คนเมื่อกี้ทิ้งงานไปแล้วครับคนนี้มาบ่นว่าเช็ดไม่ได้ครับเอาละสิครับ ยังไงครับนี่ แฟบ หลุดมืออีกแล้วครับ <laughs> ไม่ค่อยถนัดนะครับน้องๆครับเอา หยิบขึ้นมาโลกเร็ว เช็ดแล้วครับ โอ้โหเอาครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับยิ่งบีบยิ่งออกครับสีเราครับ
ไม่ต้องจุ่มน้ำครับ
นี่ครับรุ่นพี่มาแนะนำครับหารู้ไหมนั่นคือหายนะไปแล้วครับ <laughs> ยิ่งชุบน้ำมันยิ่งออกมาครับคุณผู้ชม ทั่วกระจกเลยครับนี่ครับอุปกรณ์ตัวช่วยมีครับไม่เปลี่ยนมาใช้นะครับ โอ้โหอันนี้เกลี่ยจนทั่วครับคนนี้ครับ <laughs> ไม่สะอาดครับ มาดูคนที่3ครับคุณผู้ชมโตขึ้นมาอีกนิดครับ อันนี้รอยเราก็เล็กกว่าเดิมนะครับแล้วดูนะครับคุณผู้ชม งงครับ ทำไมมันเยอะทำไมมันเลอะมากขึ้นครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวช่วยก็ยังมีไว้ให้เลือกใช้อยู่ครับ ไม่ใช้ครับขำครับ
ไอ้หนูอ่ะ
งงครับคุณผู้ชมเอาเลยสิครับทำไมมันซึมออกมามากกว่าเดิมครับดูครับ ฟองน้ำไปแล้วครับ แป๊บ หนักกว่าเดิมครับโอ้โห ไม่รอดครับคุณเมื่อกี้นะครับมาดูคนนี้ครับ รอยเล็กๆเท่านั้นครับคุณผู้ชมแต่ดูคนนี้ให้ดีนะครับจากรอยเล็กๆครับ ขยายวงกว้างครับคุณผู้ชม นี่ครับพายุเริ่มก่อตัวแล้วครับ แล้วก็กลายเป็นทอร์นาโดไปแล้วครับตอนนี้ครับพายุ <laughs> นี่ครับทอร์นาโดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> แก้ไม่ได้ครับคนนี้แก้ปัญหาไม่ได้ครับ มาดูคนนี้ครับโตขึ้นมาอีกนิดครับคุณผู้ชม โอ้โหตั้งใจเช็ดอย่างดีแต่ทำไมมันยิ่งแดงครับ เอาละสิครับนี่ครับพิจารณาแล้วครับอุปกรณ์ของเราครับเริ่มมองแล้วครับ และลองเปลี่ยนมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับคุณผู้ชมดูครับเหมือนนักทดลองนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ตัวช่วยครับมีหนังสือพิมพ์ด้วยครับ เช็ดแป๊บเข้าไปครับชุบน้ำมาครับยังไม่ใช้ตัวช่วยครับ แล้วยังไงต่อครับ นี่ครับหยิบหนังสือพิมพ์มาแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นท่าว่าไม่รอดครับนี่ครับเห็นไหมครับ โอ้โหเอียดเลยครับ สะอาดเอียดครับนี่ครับโอ้โหยิ่งโตยิ่งมีประสบการณ์ครับคุณผู้ชม มาดูคนต่อไปครับโอ้โหรอยรูปหัวใจครับหวานแหววมาก รอยเล็กนิดเดียวครับคุณผู้ชม นี่ครับเด็กโตครับเห็นไหมครับเขาสังเกตเลยครับว่าฟองน้ำมันมีปัญหาครับ นี่ครับมีปัญหาครับทำไงครับเดินไปเปลี่ยนป่ะครับ มีอุปกรณ์ไว้ให้นะครับนี่ครับ แล้วเขาก็เอาผ้าชุบน้ำมาครับคุณผู้ชม นี่ครับมาเช็ดครับ นี่ครับผ้าชุบน้ำครับโอ้โหเช็ดจนแดงเลยครับผ้าของเรา แล้วดูครับเป็นไง เอาผ้านี่ครับเอาผ้าอีกผืนนึงมาเช็ดให้แห้งครับเห็นไหมครับ โอ้โห สุดท้ายก็สะอาดเอี่ยมอ่องครับนี่ครับ มันมากครับเอาหนังสือพิมพ์ซ้ำอีกครับโอ้โหคนนี้ใช้ครบทุกชิ้นครับเมามันกับการทำความสะอาดครับน่ารักมากครับคนนี้ครับโอ้โหเอา ดูครับเอียดแอสครับ ลีลาสุดยอดจริงๆครับน้องคนนี้ครับน่ารักที่สุดเลยครับ และจากสถานการณ์นี้ครับเราจะได้ข้อคิดอะไรดีๆบ้างไปฟังกันดีกว่าครับ
ในหัวข้อเรื่องยิ่งเช็ดยิ่งเลอะนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าเด็กเล็กกับเด็กโตนั้นหยิบอุปกรณ์แบบเดียวกันเลยนะคะ คือฟองน้ำแต่วิธีการแก้ไขปัญหาค่ะ ต่างกันค่ะ เด็กเล็กนะคะ ไม่ทราบว่ามีสีอยู่ในฟองน้ำเช่นเดียวกับเด็กโต แต่เด็กเข้าใจว่าเช็ดไปเรื่อยๆ สิ่งที่เลอะเทอะนั้นอาจจะเกิดจากสิ่งที่มันเลอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ส่วนเด็กโตค่ะ จะเริ่มสังเกตแล้วค่ะว่าสีของสิ่งที่เช็ดกับสีที่มันเกิดขึ้นคนละเรื่องกันนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะจะเห็นว่าเด็กจะเริ่มมีกระบวนการแก้ปัญหานะคะ โดยการนำฟองน้ำนั้นไปจุ่มน้ำแล้วก็ล้างและนำกลับมาเช็ดใหม่ เพื่อให้สิ่งที่ต้องการนั้นนะคะ สะอาดขึ้นและไม่เลอะเทอะเหมือนอย่างเก่าค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาชมอดได้รอได้ภาค 2แก้วติดถาด
กลับมาสนุกกันต่อกับอมยิ้มในช่วงต่อไปครับ ครั้งนี้ใช้เรื่องของแก้วน้ำอีกแล้วครับ
แก้วน้ำ
จะเป็นการสร้างสถานการณ์ให้เด็กได้ใช้สมองของเขาในการที่จะใช้แก้วน้ำเนี่ยนะครับ ไปแก้ปัญหา
อ่า
จะเป็นอย่างไรไปดูกันอมยิ้มช่วงนี้ครับ
บททดสอบนี้นะครับเป็นบททดสอบเกี่ยวกับการปรับตัวและการแก้ไขสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันโอ้โหไม่คาดฝันยังไงล่ะครับคุณผู้ชมก็อยู่ดีๆครับแก้วน้ำที่เอามาเสิร์ฟครับนั้นมีแก้วใบหนึ่งครับมันติดกระถาดครับโอ้โหแขกผู้หลักผู้ใหญ่จะว่ายังไงแก้วใบนี้กินไม่ได้ดูกันครับว่าน้องๆจะแก้ปัญหาอย่างไร นี่ครับหน้าม้าของเราครับโอ้โหทำทีมานั่งประชุมกันครับ
เดี๋ยววันนี้ครูฝากเราเนี่ยช่วยเสิร์ฟน้ำให้แขกหน่อยนะครับ เดี๋ยวคุณครูมีธุระแป๊บหนึ่งแล้วครูกลับมา
นี่ครับ คุณครูไหว้วานครับให้เสิร์ฟน้ำให้หน่อยครับ แก้วอื่นยกได้ครับเว้นแก้วนี้ครับเวรกรรมแล้วแขกผู้หลักผู้ใหญ่จะทานน้ำดื่มน้ำได้อย่างไรครับเนี่ย มาแล้วครับคนที่หนึ่งครับ เดินมาเลยครับเรียบร้อยเลยครับเสิร์ฟน้ำผู้ใหญ่ครับดูครับความน่ารักของเด็กครับ เสิร์ฟทีละแก้วครับ เอาครับ เหลือใบสุดท้ายครับ ปั๊บก็ให้เอาเลยครับเอาครับ เอางงครับ ดึงไม่ขึ้นครับคุณผู้ชมงงครับเอาละครับแขกผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังทำเป็นไม่รู้นะครับ ยกมาแล้วครับ เอามางัดให้ดูเลยครับว่ามันดึงไม่ขึ้น เอาเลยสิครับทำไงครับแล้วดูครับ แล้วอยู่ดีๆเธอก็หายไปครับไปทำอะไรครับนั่น ไปไหนครับเอ้า กลับมาอีกทีพร้อมอะไรครับคุณผู้ชม เห็นไม่ชัดขอดูชัดๆครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้มาทั้งเหยื่อครับ <laughs> หน้ามายิ้มเลยครับ ทั้งเหยือกเลยครับพี่โอ้โหหน้ามาเขินทำไมมันแก้วใหญ่กว่าคนอื่นครับโอ้ อ่ะมาดูเด็กคนนี้ครับโตขึ้นมาอีกนิดครับ เอาครับมาถึงคนสุดท้ายแล้วครับ ไม่ขึ้นครับคุณผู้ชม เอาครับ อึ้งแล้วครับโอ้โหคนนี้ออกแนวเครียดครับคุณผู้ชม เอาสิครับแก้วมันติดนะมันติดใบสุดท้ายด้วยไม่รู้จะทำยังไงครับคนเมื่อกี้นี้ครับ แก้ไม่ได้มาดูคนต่อไปครับ เอาครับเอาครับเจอใบที่ติดแล้วทำไงครับ พยายามแงะนะครับคนนี้ครับ พอแงะไม่ได้ก็เอาใบนี้ไปให้ก่อนครับ เหลือใบสุดท้ายครับ โอ้โหท่านประธานครับหิวน้ำแล้วครับ คุณหญิงหิวน้ำแล้วครับโอ้โห
แก้วมีอีกตอนเนี้ย หลอดดื่มได้ตอนเนี้ย
อะไรครับ ไปเอาหลอดมาครับคุณผู้ชม
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเลยครับ
ทานทั้งค่ะ
เขาบอกทานทั้งถาดครับ เอาดูเสิร์ฟ <laughs> โอ้โหเป็นการเสิร์ฟน้ำที่เท่มากครับคุณผู้ชมโอ้โหเสิร์ฟทั้งถาดเลยครับคุณผู้ชม
ขอบใจจ้าเด็กดี
มาดูคนนี้ครับแม่น้องหนูตัวเล็กมาเชียวเลยครับ มาเสิร์ฟน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ครับ แป๊บนี่ครับคนละใบสองใบนี่เสิร์ฟปุ๊บเอาครับติดครับ เอาสิครับงงครับ ข้ามไปก่อนครับ เอาสิครับเอาสิครับคุณผู้ชมอึ้งแล้วครับ ทำไงครับ ป้าบ่นว่าคอแห้งครับยิ้มครับวันนี้ใช้ความน่ารักครับสยบครับแก้ไม่ได้ครับคนนี้ มาดูคนต่อไปครับ โอ้นี่เด็กโตแล้วครับ เอาครับรู้แล้วเขาเอาใบนี้ติดครับ เอา เอาครับงงครับไม่รู้ทำไงครับออกไปอีกรอบนึงครับและนี่ครับเราแอบถ่ายครับทำอะไรครับ เอาหลอดมาออกคงเอาหลอดมาให้ดูนะครับคุณผู้ชม ทำอะไรครับ แงะครับคุณผู้ชมเอาหลอดมาแงะแก้วโอ้โหเห็นครับ แล้วไงครับ แงะได้เลยครับนี่ครับมาแล้วครับคุณพี่ครับดื่มให้